และในตอนนี้เนี่ยตัวละครสุดโกงอย่างเจ้านกฟีนิกซ์แมนร่างสองเนี่ยเข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถนำมาแก้ทางตัวละครอย่างเจ้าเกเรกุนชุบร่างสองกระบองเหล็กร่างสองกาโร่แม้แต่ตัวละครอย่างด้วงเนี่ยก็สามารถแก้ทางได้นะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่มี skill ของ Out of World นะสามารถเตะฝ่ายศัตรูเนี่ยออกจากสนามได้นะคือเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับเราพาไปดูทีมของเราก่อนและการที่เราจะนำไปต่อสู้เนาะก็นี่เนี่ยจะเป็นทีมของผมนะครับจะเป็นตัวละครอย่างอะตอมิกร่างสองนะด้วงร่างสองโซนิกนะครับปู่บอมนกฟีนิกซ์ร่างแรกและก็อัศวินขับเคลื่อนนะใช้เป็นคอของปู่บอมเลเวลหนึ่งนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับเราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูวิธีการหาตัวละครอย่างเจ้านกฟีนิกซ์แมนร่างสองก่อนละกันก็จะเป็นการสุ่มโดยตั๋วดำเนี่ยปกติเลยนะครับก็การสุ่มห้าสิบครั้งเนี่ยจะมีการการันตีอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะได้เจ้านกฟีนิกซ์แมนร่างหนึ่งเนี่ยมาแน่ๆนะเผื่อว่าใครเนี่ยที่ไม่มีตัวละครอย่างเจ้านกฟีนิกซ์นะครับก็จะสามารถได้ตั้งแต่ห้าสิบครั้งแรกนะ ต่อไปนะครับเราเนี่ยต้องสุ่มให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งนะครับเราจะได้ลูกแก้วมาหนึ่งลูกเนาะซึ่งไอ้ลูกแก้วตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปแลกได้นะครับแต่ว่า เวลาที่เราสุ่มเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ได้ก่อนนะเนี่ยเวลาที่เราสุ่มนะครับมันมีโอกาสที่จะออกลูกแก้วเช่นเดียวกันนะเราเนี่ยสามารถได้รับลูกแก้วก่อนด้วยนะครับมันมีโอกาสในการสุ่มสิบใบเนี่ยก็ได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยเหมือนกันนะแต่ว่าต้องดวงดีแบบจัดๆเลยนะครับโอเคเราไปดูการต่อสู้ดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะแพ้อย่างไรเลยฮะ <laughs> โอเคไปดูการต่อสู้ดีกว่านะครับและนี่เนี่ยก็คือทีมของเจ้านกฟีนิกซ์แมนร่างสองนะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวละครคอ meta ด้วยนะก็จะเป็นตัวละครอย่างกระบองเหล็กนะครับคอของเจ้าเกลีกันชุบแฟรงค์ร่างสองกาโร่ร่างสองเจ้าหน้ากากหวานร่างสองนะซึ่งความเร็วของผมเนี่ยอาจจะมากกว่าเขาอยู่นะครับก็พลังสามสิบสี่ล้านนะครับพลังมากกว่าเราประมาณล้านหนึ่งนะนี่นะครับจะเป็นเจ้านกฟีนิกซ์แมนร่างสองนะครับรูปโปรไฟล์เนี่ยคือเท่มากนะครับแล้วก็ damage นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสน เลือดเนี่ยอยู่ที่สามล้านหกนะครับแล้วก็ใส่ของเนี่ยยังเป็นพื้นฐานอยู่นะเนื่องจากเขาเนี่ยยังไม่ได้อัพอะไรนะครับก็เป็นสี่ดาวเหลืองนั่นเองนะครับคือหลักๆเนี่ยเราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดู skill ของมันก่อนละกันคือมันเป็นตัวละครที่ไม่ต้องปั้นเก่งมากอ่ะคือเน้นเลือดเนี่ยจะดีมากกว่านะครับเนื่องจาก ulti ของมันเนี่ยก็คิดบวก damage จากเลือดของเราเข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับคือมันจะแรงก็แรงมาจากเลือดนั่นแหละ โอเคครับกด auto เลยละกันนะเปิดมาครับโซนิกของเราก็ฝังสี่เงาใส่ปู่แฟรงค์ไปก่อนนะครับไม่แต่ว่าติดหนึ่งรัวๆเหมือนกันนะโอ้ยังเอาครับแฟรงค์เปิดมาก็ passive เด้งเลยครับจากนั้นตัวละครอย่างด้วงเราตบเจ้าเกเรโกชูไปก่อนที่ห้าล้านเจ็ดนะครับหมัดของด้วงเนี่ยมันแรงเหลือเกินอะตอมิกครับวิ่งไปปาดนกฟีนิกซ์ปึ๊บเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งสิบสองล้าน damage นะครับอ่าแล้วเข้าสู่ทางด้านของไม่ใช่ทอพิเศษนะครับจงออกมาซับบับเข้าไปก่อนอีกหนึ่งจีนะครับต้องขอบอกก่อนแล้วกันว่าตัวละครอย่างเจ้านกฟีนิกซ์เนี่ยมันจะมีการป้องกันการตายด้วยนะครับเวลาที่โดน damage แบบหนักๆเนี่ยแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นหลังจากที่มันติดไม่ใช่ทอพิเศษเนี่ยครบครั้งแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับมันจะมีการตายเกิดอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกัน ไปครับเจ้าดวงครับตบไปก่อนหนึ่งครั้งครับใส่เจ้าหน้ากากหวานนี่ไม้แทบหักเหมือนกันนะมาเลยครับหมัดของแฟรงค์นะครับดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็เท่นะฮะตบลงมาก่อนหนึ่งทีนะครับไม่ใช่อุปกรณ์เฉพาะเนาะมาครับปู่บอมตามมา combo โอเคไม่เข้าคอของปู่บอมนะครับไปอะดวงของเราครับตบแฟรงค์หน่อยแล้วกันนะร่างถอดเสื้อคิดว่าเจ๋งมากงั้นเหรอก็ไปที่ห้าล้านสองนะครับเข้าไปนะ <laughs> passive ไม่เด้งนะครับแฟรงค์มาเลยครับเจ้ากาโร่ครับเกาใส่เจ้านกฟีนิกซ์ของเรานะครับเกาเข้ามาก่อนโอเคนกฟีนิกซ์ของเราครับตายเกิดขึ้นมาหนึ่งครั้งวิ่งไปจิกเจ้าเกเรกันชูไปก่อนหนึ่งจีครับจากนั้นมาเลยครับ ulti ของนกฟีนิกซ์แมนร่างสองครับก็พึ่งปีกก่อนหนึ่งทีบินโฉบลงมาบับเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งครับเอาแล้วไม่หายเหรอมาเลยครับนี่ครับ out of world นะครับ <laughs> โคตรเท่นะครับบินไปจิบเอ่อบินไปจิกเจ้าอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยออกไปเลยนะครับโคตรเท่ท่านผู้ชมถ้ามันไปจิกโดนตัวละครที่เขาเป็นทีม meta กันมันจะเป็นตัวละครอย่างกระบองเหล็กยืนหน้าใช่ไหมไปจิกกระบองเหล็กออกไปนี่คือโหดเลยนะโหดแม่นะครับมันเป็นตัวละครที่สามารถแก้ทางได้ด้วยตัวละครของมันเองนะนกฟีนิกซ์เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีผล passive ในการป้องกัน skill ของ Out of World นะครับ มันสามารถกันตัวมันเองได้นะ โอเคครับตบไปก่อนหนึ่งจีครับอัศวินขับเคลื่อนเรากลับมาแล้วเนี่ยไปครับอะตอมิกของเราครับปาดอีกหนึ่งทีบาบเข้าไปก่อนเลยกันนะครับจะตายให้ได้นะจากนั้นครับวิ่งไปปาดอีกหนึ่งครั้งครับใส่เจ้าเกลีกระชุบกับเจ้ากาโร่นะครับก็ติดกันรัวๆเช่นเดียวกันนะมาแล้วนะเจ้าหน้ากากหวานฝั่งนู้นนะครับมีการร้องหนึ่งครั้งครับแล้วก็ฮิวขึ้นมาก่อนหนึ่งจีสุ่มตีมาใส่ด้วงนะครับด้วงของเราเนี่ยก็ถูกปิดเกตหลอดเลือดไปนะตอนนี้เนี่ยหลอดเลือดด้วงเราเนี่ยมีแค่หลอดหนึ่งกับอีกครึ่งนึงเองนะฮะเหลือเลือดน้อยแล้ว โอเคครับไปก่อน มาต่อไปครับเป็นตัวอะไรแฟรงค์นะครับแฟรงค์ได้มาโจมตีครับเจ้ากาโร่ฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็นหลอดเลือดสีม่วงแล้วนะมาครับหมัดของแฟรงค์ครับโจมตีมาก่อนหนึ่งทีแต่ว่าไม่เข้าเลยท่านผู้ชมก็มีการสร้างความเสียหายเนี่ยจากกระดูกหักสีทองเท่านั้นนะครับคืออย่างอื่นเนี่ยแทบไม่เข้าเลยด้วงของเราเนี่ยพอเป็นอาชูราโหมดเนี่ยก็ไล่ตบรัวๆเช่นเดียวกันนะฮะตบไปก่อนโอ้โหได้ damage สองด้วยนะครับ passive เด้งไง มาเจ้ากาโร่เกาปู่บอมเข้ามาที่เจ็ดล้านเจ็ดนะครับถือว่ารุนแรงเหมือนกันนกฟีนิกซ์ของเราครับตายเกิดขึ้นมาจิ้มเข้าไปไม่มีลูกไฟเล่นนะครับมาอีกหนึ่งครั้งครับกับเจ้านกฟีนิกซ์ครับบินขึ้นฟ้าโฉบลงมาอีกหนึ่งทีนะฮะโอ้โหจิกไปลูก ฆ่าไป <laughs> ฆ่าผิดตัวนะจริงๆเนี่ยมัน ถ้าเป็นการโจมตีใส่ตัวหลังได้เนี่ยมันจะโคตรเก่งเลยนะแต่ว่าแถวหน้าเนี่ยมันก็โกงแล้วนะครับถ้าไปเจอกับนกฟีนิกซ์กับนกฟีนิกซ์เนี่ยมันจะไม่สามารถฆ่าไปได้นะเนื่องจากมีผลในการป้องกันตัวมันเองนะครับ ไปครับปาดไปก่อนซึ่งนี้เนี่ยตัวละครตัวใดต้องตก meta วะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเจ้านกฟีนิกซ์เนี่ยมันเป็นสายพลังใช่ไหม เออสายเทคนิคนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครอะไรจะตก meta กระบองเหล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูทีม meta ใหญ่ๆแล้วกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะเอาตัวละครอะไรเนี่ยออกกันไปเนาะ มาครับเจ้าหน้ากากหวานครับร้องเพลงมาอีกหนึ่งทีครับตบลงมาอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยมันก็ยืนนานเหมือนกันนะมันก็โดนสะท้อนด้วงของผมเนี่ยรัวๆเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ตายนะ มีสิทธิ์ที่ผมจะตายเพราะว่าเจอตัวละครอย่างกระบองเหล็กนะครับเนื่องจากกระบองเหล็กเนี่ยเป็นตัวละครฆ่าด้วงอยู่แล้วอะ มาครับจะมีโอกาสที่เราได้เห็นเจ้านกฟีนิกซ์เนี่ยไปคาบด้วงออกไปไหมเนี่ยเอ้ยนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเจ้านกฟีนิกซ์ไหมครับมันลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเนี่ยคือมันหมดจากไม้เท้าพิเศษแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสในการกันตายอีกหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยแล้วเรียกเพื่อนกลับมาท่านผู้ชมเห็นไหมเรียกเจ้าหน้ากากหวานกลับมาจากผลของ passive เจ้านกฟีนิกซ์นะครับนกฟีนิกซ์เนี่ยสามารถเรียกเพื่อนกลับมาได้ถึงสี่ครั้งนะครับกลับมากับเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าเจ้านกฟีนิกซ์แมนเนี่ยมันออกไปจากเกมแล้วเนี่ยหรือว่ามันตายไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถเรียกได้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเรียกเจ้าหน้ากากหวานกลับมาเห็นไหมคือเป็นความโกงของตัวละครอย่างเจ้านกฟีนิกซ์เลยนะครับมันเท่มากแล้วก็เก่งมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ จิกเข้าไป ก็คือหลักๆเลยเนี่ยอย่าให้เจ้านกฟีนิกซ์แมนเนี่ยมันตายนะครับถ้ามันตายไปเนี่ยมันจะไม่สามารถเรียกเพื่อนกลับมาได้นะ buff เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับโอเคแล้วก็ฆ่าไปต่อ ฟิว <laughs> ก็ฆ่าไปต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ควรจะได้รับ buff ความเร็วมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะต้องได้ไปโฉบฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกไปก่อนคือเขาจัดผิดนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องจัดแบบนี้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะให้มันเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับให้มันฆ่าฝ่ายศัตรูออกไปให้เหลือห้าตัวก่อนมันจะเก่งกว่า นะครับความคิดส่วนตัวนะ ไปครับฝั่งสี่เงาไปครับตอนนี้เนี่ยเจ้านกฟีนิกซ์แมนร่างสองเนี่ยหายไปแล้วนะครับเท่ากับว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะไม่สามารถกลับมาเกิดได้แล้วนะแต่ว่าถ้าเจ้านกฟีนิกซ์แมนยังอยู่เนี่ยจะสามารถกลับมาเกิดได้นะครับมันเลยเป็นตัวละครที่ควรไปอยู่แถวหลังอะ มันไม่ควรจะมารับ damage นะครับถึงแม้ว่าเลือดมันจะเยอะก็ตามนะครับเนื่องจากผลของ passive มันเนี่ยมีการบวกเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ไปฮะอะตอมิกครับปาใส่ด้วงไปก่อนอีกหนึ่งเจนะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยเหลือแค่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กกับเอ่อเจ้ากาโร่ร่างสองนะครับกาโร่ก็หลอดเลือดสีม่วงเด้งรัวๆเหมือนกัน ก็คือมันยังมีเม็ดม่วงเอ่อเม็ดเหลืองเนี่ยกันตายในหลอดเลือดม่วงอยู่นะครับคือถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะ damage แรงมากขนาดไหนนะครับแต่ว่ามันก็ยังติดเม็ดเหลืองอยู่ดี buff เข้าไปนะครับเห็นไหมติดเม็ดเหลืองนะครับแล้วเม็ดเหลืองเนี่ยมันค่อยระเบิดออกมาแล้วก็จะเป็นเลือดของเจ้ากาโร่เองนะฮะ ไปครับกระบองเหล็กปั่นไปก่อนหนึ่งเจครับที่ห้าล้านหวดไปหวดมาสิบล้านเฉยเลยว่าเอาแล้วฝั่งผมครับเหลือตัวละครอย่างดวงอย่างเดียวครับจะแพ้เฉยเลยตอนนี้ buff เข้ามาครับโอ้ยังเอาครับกระบองเหล็กครับตอนนี้เนี่ยจะฆ่าด้วงซะแล้วนะแต่ว่าด้วงของเรานะครับเหมือนจะไม่ยอมตายนะตบเจ้ากาโร่ไปก่อนหนึ่งจีครับกาโร่เข้าสู่โหมดเป็นรอบพิเศษครับอ้าวและนั่นเลยฮะเจ้ากาโร่วิ่งมาเกาเกาเกาเข้าปามปุ๊บก่อนหนึ่งคลีฮะเฮ้ยด้วงเราเลือดเต็มอยู่ตอนนี้ไหวหรือเปล่า ไปตบก่อนหนึ่งครั้งครับตบเจ้ากาโร่ไปก่อนอีกหนึ่งทีกาโร่ยังยืนไหวอยู่นะแต่ว่ากระบองเหล็กเข้ามาปั่นนะครับเหมือนผมจะยืนไม่ไหวหรือเปล่านะครับเนื่องจากเป็นคอปู่บอมด้วยแล้วหวดเข้ามาก่อนหนึ่งทีหวดไปหวดมาตายไหมยังไม่ตายทุกผู้ชมด้วงของเราถึกจัดว่ะแล้วก็เข้าไปต่อยเจ้ากระบองเหล็กอีกหนึ่งครั้งครับบับเข้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วเจ้ากาโร่ยังยืนไหวอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้โอเคครับเปิดมาใน turn ที่สองเอ่อ turn ต่อไปนะครับ turn ที่หกโอเคตบเข้าไปก่อนอีกหนึ่งทีครับที่เจ็ดล้านสี่นะครับเจ้ากาโร่ก็ลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับและยังมีเม็ดอมตะอยู่อีกซะด้วยนะโอ้โหผมจะยืนไหวหรือเปล่านะฮะสะท้อนกันไปบึ๊บ อุ้ยยังไม่สะท้อนนะตบไปก่อนครับค่อยสะท้อน ตบก่อนนะครับต้องเอาเม็ดให้ออกบึ๊บ เม็ดหายยังโอเคเม็ดหายแล้วก็สะท้อนกลับตามไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นการ combo คอมจอยนั่นเองนะฮะ มาครับตายไหมเนี่ยโอ้ไม่น่ารอดนะครับน่าจะแพ้เรียบร้อยนะครับเป็นกระบองเหล็กเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับก็จบแล้วครับคลิปในวันนี้นะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม